สวัสดีค่ะนักเรียน จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มาชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง การหาความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นะคะ ความจุหมายถึงการบรรจุ ลงในภาชนะ เช่น น้ำในแก้ว ทรายในกระบะนะคะ เป็นการหาความจุ ของทรง สี่เหลี่ยมมุมฉากภายในรูปทรงที่กลวงนะคะลูก ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ จะเป็นความจุเป็นปริมาตรภายในของรูปทรงที่กลวง นักเรียนเรียนเกี่ยวกับเรื่องการหาปริมาตรมาแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก พร้อมหรือยังคะลูก พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะลูก นักเรียนดูนะคะลูก ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งโจทย์จะกำหนดมาให้คือความกว้าง ความยาว แล้วก็ความสูง นะคะ เหมือนกับการหาปริมาตรเลยนะคะลูก แต่ที่จะแตกต่างกันคือความจุ มันจะเป็นรูปทรงที่ การหาปริมาตรรูปทรงที่กลวงนะคะ ดูรูปแรกนะคะเรียกรูปที่1กว้าง 12 เซนติเมตร ยาว ไปโทษนะคะเรียกกว้าง 10 เมตร ยาว 12 เซนติเมตร สูง 8 เซนติเมตร รูปที่2 กว้าง 5 เซนติเมตร ยาว 5 เซนติเมตร สูง 5 เซนติเมตร นะคะ อันนี้คือ เราจะหาความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ สังเกตดูดีๆนะคะลูก มันจะมีความกว้างความยาวความสูง นะคะ ซึ่งในการหาความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นะคะ การหาความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ความกว้างความยาวความสูง คราวนี้เราจะมาหาความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากโดยการใช้สูตรการหาความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับ ความกว้าง คูณความยาว คูณความสูงนะคะ ตามไม่ทันนะคะลูก นักเรียนมาพิจารณาดูโจทย์นะคะ ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก โจทย์จะกำหนดความกว้าง แล้วก็ความยาว แล้วก็ความสูงนะคะ เราก็ใช้สูตรการหาความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับ ความกว้าง คูณความยาว คูณความสูงนะคะ ดูดีๆนะคะลูก เมื่อนักเรียนดูแล้วนะคะ นักเรียนจะได้ เมื่อโจทย์กำหนดความกว้างความยาวความสูงมาให้ นักเรียนดูในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า109นะคะลูกข้อ1กับข้อ2ซึ่งโจทย์จะกำหนดความกว้างความยาวความสูงมาให้นะคะ ทำได้ไหมคะ นักเรียนเก่งมากค่ะแล้วนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดหน้า109ข้อ1กับข้อ2แล้วก็หน้า109จะเป็นข้อ3นะคะ เก่งมากค่ะชั่วโมงนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะลูก ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะคะ ชั่วโมงนี้เจอกันแค่นี้นะคะสัปดาห์ชั่วโมงหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ